สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับ Plants versus. Zombie Eclipse ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาสู่ Dark Age นะคะ เนื่องจากตัวล็อกอ่ะมันพามาที่ด่านนี้ โอเคเขาบอกว่าใช้เงิน สองพัน ซัน เพื่อที่จะ เอ่อ สองพัน ซัน เพื่อที่จะเบรกเบรกตัวรูปปั้นก่อนที่จะ Final Wave รูปปั้นเหรอ ใช้เงิน สองพัน ในการทำลายรูปปั้น ถ้ามันใช้เงินขนาดนี้เราเอาทานตะวันไปด้วยดีไหมทุกคน เพราะว่าเห็ดอ่ะมันช้ามากเลย เออ หรือไม่ปลูกเห็ดเลยไหม ดีไหม ปลูกเห็ดด้วย อ่ะ ปลูกไปด้วย เรามีความหลายหลากหลาย <laughs> นี่ไง ใช้เงิน สองพัน ซันในการจัดการ อ่ะ ตัวนี้เด้งไปก่อน ตัวนี้ฉันไม่ว่างนะจ๊ะ เด้งไปก่อน โอเค อาจจะต้องปลูกหนามด้วยแหละ อ่ะ โอเค ฮึบ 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 แม่งเห็ดมันก็เร็วกว่าจริงๆแหละ เอาตัวเด้งมาใหม่ ตัวเด้งมาใหม่ แถวล่างต้องการ โอเค ได้อยู่ ฮึบ เฮ้ย ทานตะวันมันช้านะ อันนี้ทดสอบแล้ว โดยเรา โอเค โอเค แถวนี้ก็มาวะ เอาไงดีวะ แถวนี้ไม่ก็มา ปึ๊บ ฮึบ อ่ะ เด้งหน่อย อุ๊ย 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 หลุดเฉย อันนี้หลุดเฉย อ่ะ เดี๋ยวดักไว้ตรงนี้ ฮึบ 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 เอ้ย ข้างบน ข้างบนมาไง โอเค โอ้ เดี๋ยวน้ำอีกรอบหนึ่ง นี่ วางไว้นี่เลย ไอตัวหนามสองอันนะมันจัดการไอตัวนี้ได้ทุกคน มันจัดการไอตัว ตัวเล็กๆได้พอดี โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะ ขอ ขอ ขอวางไอ้นี่ก่อน จัดการไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เออ ขอจัดการ จัดการซอมบี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวค่อยๆสะสมเงินไป เฮ้ย โอเค โอเค ได้อยู่ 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 ตัวเด้งนี่ดีจริง ฮึบ โอเค สะสมเงินไป ในช่องไหนว่าง ใส่ไปเลย อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะ ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ หาไปตรงพื้น ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวเด้งมาตรงนี้ เฮ้ย เงินได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวจัดการ จัดการก่อนนี่ จัดการไปแล้ว จัดการจนเงินหมดตัวไปแล้ว โอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ยแถวล่างเอาไงเนี่ย แถวล่างเอาไงดีเนี่ยสงสัยต้องถอนถอนอะไรดีวะ เห็ดเห็ดภาคนี้ไม่โตหรือไง ภาคนี้ไม่โตเลยเหรอ โอเคไม่เป็นไรไม่โตก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจัดการนี้โอเคอันนี้เสร็จแล้วต่อไปข้างล่างต่อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ โอเค โอเค อ่ะเด้งไป โอเค ได้อยู่ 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 เอ่อเงินปึ๊บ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 ปั๊บ โอเค คือปัญหาคือต้องจัดการอันนี้ก่อนเวลสุดท้ายอีกแป๊บนึง ฉันกำลังหาเงินอยู่ทุกคน โอเคแล้วถั่วเด้งของฉันทำไม มันย้ายเลนแล้วเนี่ย พอเกสโตนมาแม่งย้ายเลนให้เรา เด้งไปช่วยเด้งโอเค ฉันตื่นเต้นมากเลย เฮ้ย ได้แล้วอะ เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย อย่ากดนะมันใช้เงินฟรีเลยนะทุกคน ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยแถว ไม่ไหววะแถวนี้อาจจะต้องวางอันนี้เอาไว้ โอเค โอเคแถวนี้อาจจะต้อง มีเด้งไหมเด้งไหมเด้งไปหน่อยสักตัวหนึ่ง ฮึบดูแมลงสองตัวไหม โอ้ข้างล่าง โอ้ มันไม่ได้ห้ามใช้เงิน สองพัน ในการปลูกแผนใช่ไหมมันแค่บอกว่าให้ทำลายทำลายหินใช่ปะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ โอ้วันนั้นจะแตกนะวันนั้นจะแตกนะแตกเลย วันนั้นแตก โอเค โอเคพอสู้ได้อยู่ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว โอเค วางขวางไว้ วางขวางไว้เลย นี่ เดี๋ยวมีอะไร พอจะเลี้ยงได้ อันนี้เด้งเด้งอันนี้เด้งอันนี้เด้งโอเค โอเคแถวนี้อาจติดนะทุกคนแถวนี้อาจติด โอเคน่าจะชนะนะ มันมีกฎอะไรแปลกๆมาใหม่ไงอีคริสอ่ะ อ่ะอันนี้วางตรงพื้น อ่ะยังไม่จบอีกเหรอ ยังไม่จบอีกเหรอ เฮ้ เรียบร้อยค่ะ ได้เห็ดมาด้วยทุกคน ต่อไปทุกคนคะปุ๊กมีเรื่องที่อยากจะได้ตัวนี้มากเลย pumpkin แล้วทีนี้เนี่ยเราเข้ามาที่ร้านค้าทุกคนแป๊บหนึ่งนะเราเข้ามาที่ร้านค้ามันมีขาย pumpkin เก้าสิบเก้าเพชรตอนนี้เรามีเก้าสิบสามเพชรทุกคน นี่นี่นี่ดูตรงนี้ค่ะ เออเก้าสิบเก้าเพชรแถมเงินอีก สองหมื่นห้าพัน แล้วทีนี้เราสามารถเอาเพชรไปเอาเอาเงินไปแลกเพชรได้ใช่ปะ สองพัน แลกได้หนึ่งเพชรเราขาดอีกแค่หกเพชรก็จะต้องใช้ หมื่นสองพัน เอาไหม แลกไหม แล้วก็จะใช้เก้าสิบเก้าเพื่อที่จะได้ฟักทองเอาไหม เก้าสิบเก้า โอเคแล้วก็เอาไปปลดล็อกฟักทองกัน เฮ้ยได้แล้วใช่ปะ ได้แล้วใช่ไหมเฮ้ยได้แล้วว้าวดีมาก <laughs> การได้ปลดล็อก พืชในด่านนี้มันดีจริง อ่ะไปด่านสามทับสามกันโอเคเมื่อกี้เราได้ฟักทองมาแล้วเอ้ยร้อยห้าสิบโอเคเลยโอเคเลยเออคุ้มมากเลยเอาเงินแลกเพชรแถมพอซื้อเสร็จปุ๊บได้ได้เงินมาอีก สองหมื่นห้าพัน โอ้อย่างดีอ่ะเอาต้นไม้ไปประมาณนี้จ้า โอเค อ่ะเงินมาก่อนอย่างน้อยเอาไปซื้อตัวเด้งไว้ <laughs> โอเคเงินมาก่อนนะ เงินมาก่อนฮึบ อ่ะเด้งไว้ ค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆสะสมเงินไปก่อน ฮึบ โอ้ไม่ โอ้ไม่ จะตกใจ อย่ามาอย่างนี้ แม่งซอมบี้แม่งชอบโผล่ออกมาจาก gravestone ทุกคน แย่ละ เด้งปึ๊บโอเค กลายเป็นว่าเราเล่นสายเด้งกับหนามไปซะแล้วทุกคน อ่ะงั้นหาเงินละ ตอนนี้เงินไม่มีหาเงินก่อน อ่ะสายเด้งหนามจะไม่ work นะคะ เมื่อเรา มีหัวถังมาเอาหัวถังตัวเดียวยังได้อยู่หัวถังตัวเดียวได้อยู่แต่หลายตัวอาจจะไม่ได้ โอเคสามแถวนี้ห้ามแตะแล้วมาท้ายๆนี่ฉันจะอยู่ได้ยังไงวะเนี่ย นั่นน่ะดิมาท้ายๆฉันจะอยู่ได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห ไม่น่ารอดทุกคน <sighs> หนามลองเปลี่ยน tier ไหมลองดูดิว่ามันเปลี่ยน tier ได้เท่าไหร่ถ้าเราซื้อ sun cost ห้าสิบ damage สิบ โอ้ถูกกว่าเดิมอีกเว้ยเฮ้ย ซื้อ tier อีก sun ร้อยยี่สิบห้า damage ยี่สิบ ก็ได้อยู่ อ่ะไป อ่ะ ปลูกเห็ดค่ะ ปลูกอีก แล้วก็ปลูกอีก ปลูกอีก โอเค จะมาจากอันนี้ใช่ไหม จะได้เด้งนี้ไป ปลูกก่อนแป๊บหนึ่ง ตังไม่มี ปลูกก่อน ปลูกก่อน ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน เรื่องเงินเป็นเรื่องละเอียดอ่อน โอ้โห โอ้โห เอาไปเลยสองอัน แบบหนึ่ง ข้างล่างพอเด้งได้ไหม ข้างล่างเด้งได้ก่อน เด้งไปก่อน โอ้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่ ฮึบ น้ำ น้ำ โอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เอาไงดีเนี่ย เออ ข้างล่างเล่นเด้งไปก่อนนะ ซื้อ ซื้อเด้งข้างบนก่อนแป๊บนึง โอเค ฮึบ โอเค เออ เดี๋ยวค่อยๆมา แป๊บนึง ฮึบ ค่อยๆจัดการไป ทีละนิด ทีละนิด ฉันว่า ฉันต้องเตรียมหนามไว้ทุกอัน เฮ้ย แถว แถวนี้ไม่ เดี๋ยว อันนี้ยังไม่มี damage โอเค โอเค แถวไหนไม่มีเด้ง แถวนี้ไม่มีเด้งนะ โอเค ใส่ไป ใส่ไป หนามมันแรงแล้วไง damage มันแรงแล้ว อุ๊ย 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 เฮ้ย ใจเย็นๆ ไม่ทัน คิดไม่ทัน แป๊บหนึ่ง โอ้โห ฮึบ ปื้ม โอเค อาจจะต้องวาง วาง วางนี่ไว้ โอเค ฮึบ อันนี้อาจจะถอนนิดนึง อ่ะ ปลุกใหม่ โอเค นี่เด้งหน่อย วางไว้ตรงนี้ โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไป แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ หนามสองอัน โอเค ฮึบ ถอนนี้หน่อย วางไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเอาตัวชกชกนะคะ อุ๊ย หนามวะ ต้องวางไว้ตรงนี้อันนึงแล้วแหละ เด้งหายว่ะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ เผื่อจะเด้งไปได้ เฮ้ย หรือเอาครอบเด้งดี พอเด้งตื่นแม่ก็เด้ง เด้งให้ เฮ้ย ครอบเด้งก็ดีนะ เออ ลองครอบเด้งดู สายครอบเด้ง เพราะเงินมันไม่พอทุกคน เงินมันไม่พอ อ้าว เด้งหายไปไหนแล้วเนี่ย เด้งหายไปแล้วนะ โอเค อันนี้ต้องครอบสองชั้นวะ เดี๋ยวเอาชกไป โอเค ค่อยๆ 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 ผัดกัน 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 สวม สวม สวมอีกอันหนึ่งดีไหม ต้องสวมแล้ววะ โอ้ โอ้ แถวสองต้องครอบเด้ง แถวล่างก็ต้องครอบเด้ง เดี๋ยวแป๊บนึง ฮึบ โอ้ เงินไม่พอ แถวล่างครอบเด้ง ทันไหม แถวล่างต้องวางไว้ตรงนี้แล้วอะ นี่ยังไม่แตกจากแถวเลยทุกคน แต่ว่า เราก็ยังรอดได้จนถึงตอนนี้ คิดว่าน่าจะ work แล้วแหละ คิดว่าน่าจะรอดได้แหละ โอเค ใส่ครอบเด้ง work สุด <laughs> ดี ดีดี ไม่แตกด้วย นี่ก็เพิ่งค้นพบนะเนี่ย โอเค <laughs> อ่ะ ถ้าจะให้เร็วเนี่ย เดี๋ยววางไอ้ตัวนี้ให้ เออ เออ เดี๋ยววางนี้ให้ แป๊บหนึ่ง อุ้ยได้เพชรมาด้วย ดีมาก อ่ะ เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วเนี่ย เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วเนี่ย โอเค ไม่ต้องครอบแล้วมั้ง ไม่ต้องเด้งแล้วมั้ง เนี่ย เดี๋ยวถอนให้ออก เออ ไม่ต้องเด้งแล้วปะ เดี๋ยวไม่จบสักที เรียบร้อยจ้า เย้ รอมาว่าไม่แตกด้วยทุกคน ฉันดีใจ วันละสามด่านก็พอแล้วมั้งนี่ ด่านนี้นะคะ ต้องปกป้องตัว ทอร์ดวูดนะคะ โอเค แล้วให้มันเป็นอะไรอะสายพานปะ อ่ะ เอาต้นไม้ไปประมาณนี้ค่ะ ไป อ้าว มี gravestone ด้วยเหรอ ทำไมเมื่อกี้ฉันมองไม่เห็น แล้วจะซอมบี้จะโผล่มาเลนนี้ไหมเนี่ย นี่ยังไม่รู้นะว่าซอมบี้จะมาเลนไหน ดักไว้ก่อนเลย อ่ะ มาเลนบนว่ะ เงินไม่มีอ่ะ เปลี่ยนใหม่ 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 อ่ะ เอาต้นไม้ไปประมาณนี้ค่ะ ไป เอามาเห็ดมา สรุปมันมาเลนบนนะ มาเลนบนจะได้จัดการ เลนบนก่อน โอเค โอเค ยื้อไว้ก่อน ยื้อไว้ก่อน โอเค เงินไม่ค่อยมี เงินไม่ค่อยมี ยื้อไว้ก่อน อ่ะระเบิดเลนไหนต่อ มันจะมาเลนไหนอ่ะมาเลนล่างก็ยังโอเคอยู่มันเหมือนมันยื้อให้เราแบบว่ามีโอกาสดูแลแป๊บหนึ่งไหนจะมาเลนไหน มันมาแล้วอะเลนนี้มาแล้วอ่ะแป๊บหนึ่ง วางระเบิดดักรอไว้ก่อนเนี่ยเราควรครอบไว้ก่อนไหมเราควรครอบไว้ก่อนไหม เออครอบไว้สักนิดนึงไอ้ตัวนี้สองอันนี้มันอยู่ได้ปะวะ สองอันฆ่าได้ไหมอ่ะสองอันฆ่าได้ก็โอเค โอ้ยเงินไม่พอ กำลังเงินไม่พอ วางนี่ขวางไว้ก่อน เออโอเคมีแต่แถวล่างห้ามแตก นี่หนามเต็มเลยเต็มพิกัดเลย ตูม โอ้แย่แล้ว ทุกคน หนามแถวนี้หายเฉย โอ้ยทุกคนตาย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นั่นไง โอ้โหแย่แล้วทุกคนแถวกลางกับแถวบน ตายเลย ไม่ไหวต้องแวบลงไปกินข้าวแป๊บหนึ่งแล้วมาต่อมาแพ้กันต่อ <laughs> โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรที่ไหนล่ะเล่นใหม่ เฮ้ยเฮ้ยมีความหวังความหวังของหมู่บ้านมาแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่แม่งมาเยอะ เกือบชนะแล้วในแต่ละด่านทำไมมันยากเย็นอย่างนี้เนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ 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 อ่ะ รอเงินมาค่ะ เลนล่างอ่ะ โอเค อ่ะ เน้นเงินก่อน โอเคแล้วหลังๆเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นทานตะวันทุกคน อ่ะอันนี้ทานตะวันมาแล้ว ค่อยๆมาทีละเลน โอเคก็ยังดี ปึ๊บปึ๊บ เราเริ่มเป็น step step แล้วทุกคน ต่อไป เดี๋ยววาง วางหนามพื้น ปึ๊บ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  ค่อยๆวางปึ๊บปึ๊บปึ๊บระเบิดไว้ข้างบน โอเค ทานตะวันมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมา ปึ๊บ โอเค โอเค ได้อยู่ อ่ะทานตะวัน หลังจากนั้น อ่ะ รอแป๊บ วางหนามพื้นไว้ตรงนี้ โอเค โอเค เราอาจจะมีถอนตรงนี้ ใส่ Peashooter ไป อ่ะ แถวบน แถวบนอาจจะต้องถอนตรงนี้วางระเบิดไป โอ้ไม่ ฉันวางซื้อผิด ฉันซื้อผิด โอเค แถวล่าง Peashooter ทันไหม ฮึบ โอ้ไม่ แถวนี้จะยังไงดีเนี่ย โอเค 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 วางทัน วางทัน วางทันอยู่ โอเค Peashooter เดี๋ยวนะ หนามข้างบนก่อน ฮึบ ฮึบ โอเค Peashooter ค่อยๆมา ค่อยๆมา ระเบิดไว้ตรงนี้ หนามตรงนี้ โอเค วางไว้ตรงนี้ ได้อยู่ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยว ต้องคิดอย่างถี่ถ้วน เดี๋ยวเราจะถอนตรงนี้ แล้วก็ใส่ Peashooter ตรงนี้ โอเค โอเค ได้อยู่ ตรงนี้ยังไม่แตก เฮ้ย เฮ้ย แตกแล้ว อ่ะ รีบใส่เข้าไป อ่ะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย น่าจะได้นะทุกคน เราน่าจะรอดแล้วล่ะทุกคน คิดว่าน่าจะรอดแหละ ดีมาก ดีมาก อย่างน้อยสามอันนี้ก็ไม่แตก โอเค ฮึบ โอเค แถวไหนมาโหด ไหนแถวไหนจะมาโหด บอกเลย ไม่กลัวแล้ว ชนะแล้วทุกคน ฉันว่าฉันชนะแล้ว แน่ๆ โอเค ฮึบ วางระเบิดไว้ตรงนี้ ฮึบ <laughs> นี่ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ แถวนี้ หัวกะโหลกมาเหรอ เอ้ย หัวถังมาเหรอ อ่ะ โอเค ผ่านจ้า ฉันต้องผ่านไป ให้ได้ นี่วางไว้ตรง เออไม่ได้ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ สวย นี่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ จะได้ช่วยกัน เย้ ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่เวฟสุดท้ายนี่หว่า ยังไม่เวฟสุดท้าย อย่าเพิ่งวางใจ ยังไม่ใช่เวฟสุดท้าย อย่าเพิ่งวางใจ โอเค โอเค ทีนี้พื้นนะ มันไม่มีไอ้ตัวนั้นแล้วทุกคน ไม่มีหนามแล้วต้องมานั่งวางหนามใหม่ โอเค โอเค โห ข้างบนต้องใช้สองอันเหรอ อ่ะ ยอมถอนนี้ก็ได้ อ่ะ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ โอเค อ่ะ วางหนามใหม่ วางหนามใหม่ ปึ๊บ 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 ดี ได้เพชรมาด้วย ถ้าเกิดด่านไหนได้เพชรนะ ส่วนมากด่านนั้นจะชนะละทุกคน เออ ฉัน ฉันมีความเชื่อของฉันเอง <laughs> อ่ะ เรียบร้อย ด่านสุดท้ายแล้วค่ะ แหมมาซะโหดเชียว มีแต่หัวถังทั้งนั้นเลย ดังนั้นเราก็จะต้องปรับเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นสามแถวแล้วแหละ เพราะว่ามันเริ่มโหดเกินไป เงินฉันล่ำซำมากเลยตอนเนี้ย โอเค ได้เงินอีกแล้ว อ่ะ เหลือแถวบนแถวเดียวค่ะ ยังไง ยังไงฉันวางตรงนี้ได้อีกอันนึงก็ได้นะ ยื้อได้นะ อ่ะ เรียบร้อย เย้ ชนะแล้ว โอ้ แต่ละด่านติดนานมาก โอ้โห แล้วเก็บสโตน กว่าจะได้ค่ะแม่คุณ กว่าจะโผล่หัวมาให้ โอเค อ่ะ ลองไปด่านต่อไปดูไหม ดูก่อนว่าจะชนะหรือเปล่า ถ้าไม่ชนะก็เพียงพอ ด่านนี้นะคะ แพลนที่จะป้องกันซอมบี้นะคะ น่าจะแบบ มีเงินมาให้เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โห ไม่ให้ใช้เงินด้วยอ่ะ เงินไม่ให้ใช้ แล้วจะทำไงล่ะนี่ โอ้ โอเค งั้นแค่นี้ก่อน ยาก ด่านต่อไปปุ๊กรู้แล้วแหละว่ามันยังยากอยู่นะคะ วันนี้ขอลงแค่สามคลิปก่อนนะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ ตอนแรกเมื่อวานนะกะว่าจะลงคลิปรัวๆเลย ปรากฏว่าฉันเล่นอยู่เกมนี้ทั้งวันเลย เลยไม่ได้ลงคลิปอื่นเลยทุกคน โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย